สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับมื้อนี้พ้อกันอยู่บ้านโนนสาย หมู่ 12 ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ กำลังเดินทางพาญาติพี่น้องนะครับไปทำบุญมหาสังฆทานนะครับใน หมู่บ้านนะครับเรียกว่าหมู่บ้านติดกันแต่ว่าเรียกว่าแยกหมู่บ้านออกไปนะครับเนาะตัวนี้ก็คือ อีกวัดหนึ่งนะครับเรียกว่าบ้านโนนสายใต้นะครับเนาะที่พักสงฆ์ดงตะนอนะครับเรากำลัง ผ่านหมู่บ้านนะครับนี่นะครับเขตของ หมู่บ้านโนนสายใต้นะครับเนาะกำลัง ผ่านอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ คันแม่นหมู่บ้าน หมู่หาก็คือติดถนนใหญ่เนาะครับเนาะนี่คือเรียกว่าทางทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับเนาะทางไปตำบลหนองไห้นะครับเส้นนี้ผ่านดงตะนอผ่านบ้านโคกนะครับเนาะไปบ้านโคกบ้านโนนหนองหวานะครับ ทะลุอุทุมพรอีกเส้นหนึ่งนะครับในเส้นทางเส้นนี้นะครับเนาะแต่ว่าเป็นเส้น หน่อยนะครับเนาะเส้นระหว่างหมู่บ้านนี่คือรถกำลัง ขนของขึ้นเนาะนะครับเป็นพี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านนะครับกำลังเตรียมโตออกไป เรียกว่าขนของทานนะครับหรือว่าอาหารการกินไปทำบุญนะครับหลายหลังคาเรือนนะครับก็ รวมแรงรวมใจกันมื้อนี้นะครับเนาะเป็นบุญใหญ่เรียกว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลนะครับเนาะ ที่ จัดงานแบบนี้นะครับเนาะช่วงระหว่างเข้าพรรษานะครับ เบิ่งเส้นทางเบิ่ง ภูมิทัศน์ระหว่างทางไปวัดนะครับเนาะแล้วก็หมู่บ้านนะครับที่ ผมเคยได้ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้แหละครับ มาเล่นโป่งแปะมาหาบักค้อมมายิงบังโปะอยู่แถวนี้แหละครับดงตะหนอนี่แหละครับเบิ่งรั้วนะครับยังเป็นแบบ โบราณก็มีนะครับเพิ่น ยังอนุรักษ์อยู่นะครับยัง เป็นแบบ ต้นไม้ข้างทางนะครับเนาะแต่ว่าทางก็เจริญนะครับเป็นทางคอนกรีตนะครับเนาะ นะครับนี่คือ เพื่อเพิ่นสิจัดงานแบบนี้ได้เนาะก็มีการกางเต็นท์กางหยังเตรียมงานไว้รอหลายมื้อเด้ครับบ่แม่นว่า ชาวบ้านสิจัดขึ้นมาภายในมื้อเดียวเลยโอ้ต้องมีฝ่าย จัดงานฝ่ายอันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างการรวมแรงรวมใจนะครับสามัคคีในชุมชนนะครับก็สิเกิดงานนี้ได้เนาะแต่ว่าแต่ก่อนมันก็บ่ได้มีหน่วยงานนะครับเข้ามา ให้งบประมาณหรือว่าจัดงานเป็นรูปแบบแบบนี้เนาะมีแต่ชาวบ้านนะครับย่างไปเพลเองสมัยแต่ก่อนผมก็เคยเด้ครับที่เว้าได้อยู่นี่ก็คือว่าเคยสัมผัสบรรยากาศหรือว่าวิถีแบบนี้มาแล้วเนาะไปกันเองนะครับหนุ่มสาวไปเพลบ้านนั้นบ้านนี้ ก็มีการหลองสารพันได้สมัยแต่ก่อนนะครับยามแลงก็ตีกลองงัน วันประทีปเพิ่นว่าไว้แต่จูดย่ามออกพรรษานะครับม่วนสมัยแต่ก่อนวิถีเก่าเบิ่งเส้นทางที่ละครับยังมีต้นบักเหย้าแดงยังมีต้นเสียวนะครับต้นไม้โบราณก็ยังมีข้างทางนี่เนาะ นะครับทางไปสวนไปนาเพิ่นล่ะครับแล้วว่าเชื่อมระหว่างหมู่บ้านมันผ่านป่านะครับผู้บางคนมากลางคืนก็ย้านนะครับเพิ่นว่าเห็นงูเห็นเงี้ยวเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เขากับข้อมูลชาวบ้านนะครับผม ก็บ่เคยเห็นนะโดยผ่านสัญจรไปเรื่อยอยู่นะครับเส้นทางที่ผ่านเรื่อยนะครับไปทางบ้านโคกนะครับเนาะ ผ่านเรื่อยบางเทื่อผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศผมก็ออกไปทางอุทุมพรเส้นนี้แหละครับ บรรยากาศทางมาวัดมาทำบุญงานสังฆทานบ้านโนนสายใต้ หมู่ 12 เดี๋ยวเราสิได้เบิ่งบรรยากาศ ช่วงเช้าๆ8โมงเช้าได้มื้อนี้ผมย่านรถหลายแล้วผมสวนออกไปว่ามันยากเนาะพี่น้องสิมาหลาย นะครับก็เลยมาส่งแม่ไว้ตั้งแต่เช้านะครับเนาะ8โมงเลยออกจากบ้านนะครับเพื่อสิมาเตรียมงานซอยกันนำเพิ่นนะยายหมอนเพิ่นก็ฟ้าวมานำนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆผม นะครับที่เดินทางมาด้วยกันในรถนะครับนี่ เลี้ยวเข้าแล้วครับนี่เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะครับตรงไปก็ไปบ้านโคกตำบลหนองไห้ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าก็เป็น บริเวณที่พักสงฆ์แหละครับนี่ มาเบิ่งสถานที่แล้วก็ งานบุญมื้อนี้นะครับเนาะของพี่น้องบ้านโนนสายใต้ครับ กับบรรยากาศพี่น้องมาทำบุญนะครับเนาะ มาจากหลายหมู่บ้านนะครับนี่ ครับที่คือ วิถีชาวบ้านนะครับ ที่มาสังฆทานมื้อนี้เนาะมื้อนี้ผมได้มา ส่งแม่ส่ง น้าส่งพี่นะครับนี่กำลังย่างเข้าที่พักสงฆ์ดงตะนอ ป่าโนนสายหมู่12ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับเรียกว่าเป็นงานสุดท้ายของตำบลแขมนะครับนี่ บรรยากาศเนาะริมคลองริมป่าดงตะนอนะครับเนาะ บรรยากาศนี่ มากับน้องมีตั้งนำครับพูนนะครับเสือ เพิ่นก็จัดเตรียมสถานที่เนาะ บุญใหญ่ของ เรียกว่าของหมู่บ้านของตำบลนะครับในเขตพื้นที่ ที่มีจัดประเพณีแบบนี้นะครับเนาะ นี่คือที่พักสงฆ์ดงตะนอนะครับมันแต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้เพราะว่าผมต้องมาแต่เช้าอย่ารถหลายนี่คือแม่ครัว ประจำหมู่บ้านนะครับผู้ดูแลวัดพูนหาบกระตาก็มี โอ้นี่หาเบิ่งยากเด้ในรูปแบบนี้ นี่หาบกระตา มาเพนก็ว่าได้เนาะ กระตาหยังนะสาว โอ้เป็นแบบโบราณแท้โอ้ โบราณแห้ง นี่ครับ นี่ มันหาบ่เข้าบ่แกล้งเพิ่นนะครับนี่ หาเบิ่งยากแล้วครับแบบนี้เนาะ มันจัดเขานะครับได้กับข้าวมากับมาเทใส่นี่แล้วครับเตรียม ถวายพระนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศสีสันของการ มาสังฆทาน ที่พักสงฆ์ดงตะนอมื้อนี้นะครับเนาะตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับเมื่อกี้ก็ให้รีวิวเส้นทางในหมู่บ้านเนาะ นะครับนี่พี่น้องก็มาหลายนะเบิ่งสถานที่รอบๆครับ เพิ่นกำลังจัดอาหารเนาะคนใดมาก็ต้องมาเทไผได้แกงได้หยังมานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
ผู้รับ
สถานที่จัดไว้เตรียม
หมู่ที่สองเอาของเจ้าของนะครับคือ
รับพี่น้องนะครับในตำบลหรือว่าต่างหมู่บ้านนะครับ
ให้บ้านเมืองเพิ่นนะครับมีเขาเป็นผู้ให้ นะครับ แต่กรรมการท่านใดว่ากรรมการเราก็เนาะ
นี่คุณยายๆนะกำลังมานะครับเนาะ
ก็จะลงเจ้าของเครื่องเสียงเอามาดูนะครับพอยังไงให้รับมาแน่ นะครับแล้วก็พิธีทุกท่านก็ดีใจ ต่างคนต่างดีใจ
นี่ศาลาเพิ่นครับ
อันนั้นมันเกิดขึ้นแล้วนะครับบุญที่โดยเฮาบ่ฮู้โต นะครับ
พิธีกร
นี่นะครับนี่เจ้าภาพหมู่ที่สองเป็นผู้ให้
ภาคสนามเพิ่นกำลัง เว้าบอกพี่บอกน้องอยู่นะครับเนาะ
นะครับ พ่อพี่น้องอาจจะ ท่านใกล้และไกลนะครับก็ท่านใดนะครับอยากร่วมสมทบในการในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญทาน นะครับก็มากองบริการนะขึ้นมีคน การผู้ย่อยหน่อยนะให้เจ้าของนะครับมาลงหลังนาไปนะครับ
บรรยากาศนะครับเนาะ มีคลองแล้วก็มีหนองใหญ่อยู่ทั้งหน้าวัดแล้วก็ทั้งหลังนะครับเนาะ
เขา เรา อย่าลบหลู่นะครับสิ่งเหล่านี้นะมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับผู้ใดบ่ท่านได้สั่งผู้ใดบ่ท่านได้เฮ็ดบ่ท่านได้มีชื่อเสียงฝากไว้
นี่ครับ บรรยากาศงานสังฆทานที่ บ้านโนนสายหมู่ 12 นะครับหรือว่าที่พักสงฆ์ดงตะนอในวันนี้นะครับผม
น้ำกองพระกุศลหรือกองบุญ
ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
นะครับเพื่อนี้ขอเชิญพี่เชิญน้องคือ เอายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆหมู่บ้าน
สวัสดีครับ